อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสา วาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสพพโตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเมจยมังคลัง ชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวัง วิชโยโหหิจยสุจยมังคะเลอปลาจิตปันลังเก สีเสปตวิโปกะเลอภิเสเกสพพุทธานังอคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุปโนสุโมโตจะสุจิตังปัมมจาริสุปทักขินา กายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังลคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสทีภวันตุเต ยันตุนิมิตังวมังคลัญจโยจามนะโพสกุณสัสโต สุปินังกัตตังธัมพุทธานุภาเวนะอกันตังธัมมานุภาเวนะอกันตังสังฆานุภาเวนะ วินาศเมนตุ อุเทนจยานจักขุมาเอกลาจา อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายะคุณุตตระอาจาริยุปการะจะมาตาปิตาจยายะกะ โยจันทิมาราชากุณาวันตานาราปิจาปัมมามาราจะอินทาจะ ตุโลกปาลาจะเทวตายะโมมิตามนุสสาจะมัจจกาวิกาปิจะสัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขัง จติวิทังเทนตุกิปังปะเปตโวมตังอิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะกิปาหังสุรเปเจวะตันโหปาตานาเจตานังสันตเนหินาธัมมายาวะนิพพานโตมะมัง ตัสสะปตาเยวายตาจะโกภเวภเวอุชุจิตัง ติปัญญาสันเดโกยัมหินามาลาลาพันตุโนกาสังกาตุญจาวิเยสุเมพุทธาติปะวโลนาโถธโมนาโถวลุตตโมนาโถปเจกพุทโธจะ สังโฆนาโตตโลมะมังตโสตมานุภาเวนะมโนกสัง ลาพันตุมาสิทธิมัตโตสิทธิมัต อุหัวอีโออาอีอาอีโออีอาอีอาโออีอามาอีอาโอโออาอีโออาอีอาอีโอ